สวัสดีค่ะทุกๆท่านเลยนะคะที่ชื่นชอบการชมซีรีส์จีนแล้วก็ติดตามนะคะดาราจีนค่ะสำหรับนะคะ Weibo Night นะคะที่ผ่านมาเนี่ยค่ะของปี สองพันยี่สิบสาม นะคะแต่ว่าจัดในเดือนมกราคมของปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะพวกเราก็จะได้เห็นนะคะหวานว่าน่าจะเป็นงานที่รวมคนสวยแล้วก็คนหล่อของประเทศจีนเอาไว้นะกระจุกนี้ที่ฮอลล์ที่จัดงานแล้วแหละนะคะ <laughs> โอ้มีแต่คนสวยคนหล่อนะคะสำหรับใน episode แรกนั้นก็ได้พูดถึงดารารุ่นใหญ่ๆไปนะคะรุ่นของคุณฮูเกอร์คุณหลิวซื่อๆนะคะก็มาทางนี้บ้างนะคะมาดูรุ่นเล็กๆนะคะซึ่งรุ่นนี้พวกเราก็จะแบบคุ้นเคยกับพวกเขาเป็นอย่างดีนะคะการจัดงานเนาะสำหรับปีนี้ถือว่า organize ดีมากๆเลยนะคะดาราที่ได้รับรางวัลนะคะในหมวดหมู่ของของแคตตาล็อกรางวัลเดียวกันเนี่ยก็จะอยู่ด้วยกันน่ะนั่งเรียงเรียงกันเลยนะคะอย่างที่เราเห็นแบบรางวัลที่เราเห็นชัดๆนะคะที่นั่งเรียงกันที่แบบว่าได้รับความนิยมนะคะ popular เพิ่มมากขึ้นในปี สองพันยี่สิบสาม นะคะก็คือคุณฐานเจี้ยนซื่อนะคะคุณปายลู่นะคะน้องเจ้ารู้ซื่อแล้วก็คุณดีแลนหวังนะคะก็อยู่เนี่ยรวมกันเลยนะคะนั่งอยู่รวมกันแล้วถัดจากนั้นก็จะเป็นดารานะคะหน้าใหม่ที่แบบแหมดาวรุ่งมากๆนะคะของเวยป๋อที่ได้รางวัลนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นน้องเฉินเจ๋อหยวนคุณอี้ซื่อนะคะแล้วก็มีคุณเติ้งเหวยแล้วก็มีคุณจางหลิงเหอรวมทั้งน้องอี้ซูซินด้วยนะคะก็จะนั่งอยู่รวมๆกันนะคะซึ่งก็ดีมากๆเลยแล้วก็มีถัดจากนั้นเป็นดาราคุณภาพนะคะเพื่อนๆมองไปที่ทางด้านของน้องลีโออูนะคะนั่งถัดจากคุณดีแลนหวังไปอีกนะคะแล้วก็มีท่านประธานของพวกเราค่ะไปจิ้งถิงนะคะก็นั่งเรียงเรียงเรียงไปเรื่อยๆแล้วก็มีคุณดิลบานะคะชุดสวยมากสีเขียวอยู่อีกด้านหนึ่งนะคะสิ่งนี้นะคะเกี่ยวกับรางวัลเนี่ยยังไม่น่าสนใจเท่ากับปฏิกิริยานะคะที่เหล่าบรรดาดาราเขาได้มาเจอกันนะคะในวงการบันเทิงเนี่ยมันก็มีการหมุนวนนะคะของพระเอกนางเอกของเรื่องแล้วก็ผู้ที่มาร่วมงานกันนะคะแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผู้ที่ได้รางวัลก็จะเป็น ตัว top ๆนะคะอย่างพระเอกนางเอกนะคะอย่างคู่ของคุณจางหลิงเหอนะก็มี moment ใช่ไหมคะกับคุณไปลู่ใช่ไหมคือเอ่อถ้าพวกเราดูเนาะดูแบบ ดูแบบตามวิดีโอที่มีออกมาเยอะแยะมากมายตาม feed ของ TikTok แล้วก็บน Facebook นะคะเราก็จะเห็นว่ามีบางครั้งเนี่ยบางเวลาคุณจางหลิงเหอเนาะมักจะส่งสายตาไปที่คุณไปลู่นะคะคือมองอะมองแล้วก็ถ้าคุณไปลู่ลุกขึ้นเนี่ยก็คุณจางหลิงเหอก็จะมีมีการเหมือนกับยืนนะคะเหมือนเหมือนความรอคอยว่าเธอจะมาสบตาฉันไหมอะไรแบบนี้นะคะ <laughs> มันก็เป็นโมเมนต์หนึ่งนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของการสังเกตนะคะของแบบว่าเออบางท่านอาจจะเห็นเหมือนหวานแต่บางท่านก็อาจจะเห็นว่าโอ้ยมันก็เป็นธรรมดาเขาแค่บังเอิญลุกขึ้นพร้อมๆกันนะคะก็ไม่เป็นไรค่ะส่วนสำหรับนะคะท่านอื่นๆเนาะอย่าง ตักเกอร์ของพวกเรานะคะฐานเจี้ยนซื่อนี่รู้สึกว่ารู้จักคนเยอะแยะไปหมดเลยนะคะก็มีความสนิทสนมกันเป็นอย่างดีนะคะยิ้มแย้มคุยได้กับทุกคนเลยค่ะเท่าที่เห็นนะคะแล้วก็มาถึงนะคะคนที่เป็นเหมือนกับว่ามีคนสังเกตเยอะนะคะเพราะว่างานนี้เนี่ยก็คือน้องเจ้าลู่ซือกับน้องลีโออูเนาะมาร่วมงานด้วยกันแล้วก็ที่นั่งนี่ก็ถือได้ว่าก็มีแค่ดีแลนหวังเท่านั้นที่กั้นอยู่นะคะ <laughs> แล้วก็ในบางครั้งนะคะตอนที่น้องดีแลนหวังไม่อยู่เนี่ยก็คือได้มานั่งคู่กันด้วยแต่ทีเนี้ยมันมีความแปลกตรงที่ปฏิกิริยาของสองคนนะคะดูไม่เป็นธรรมชาติเลยอะมีใครคิดเห็นเหมือนหวานบ้างไหมอะ <laughs> ตอนที่เราดูวิดีโอนะคะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราเห็นปฏิกิริยาเนาะอย่างน้องเจ้าลู่ซือเจอกับน้องเฉินเจ๋อหยวนก็ยังมีการทักทายนะคะขนาดแบบหลังเวทีตอนที่ตอนที่งานแบบเออยังไม่ได้เข้ามานั่งที่ในหอตรงนี้นะคะน้องเจ้าลู่ซือก็มีการทักทายแล้วก็พูดคุยกันด้วยกับน้องเฉินเจ๋อหยวนประมาณว่าเออยูไม่หนาวเหรอยูไม่ใส่เสื้ออะไรแบบว่ามากกว่านี้อะไรนะคะคือมันก็ดูแล้วเป็นธรรมชาติอะเหมือนกับคนที่เคยร่วมงานกันมาก่อนเนาะแล้วก็น้องเจ้าลู่ซือนะคะกับท่านอื่นๆก็เช่นเดียวกันน่ะมันคือมันมีความรู้สึกว่ามันเป็นธรรมชาติแต่พอมาถึงน้องลีโออูกับน้องเจ้าลู่ซือเนี่ยมันดูแล้วมันมีเหมือนอะไรบางอย่างใช่ไหมมันดูแปลกๆทั้งๆที่นั่งใกล้ๆกันนะคะแล้วก็มีบางครั้งเนี่ยคืออย่างน้องลีโอเนี่ยเหลือบตามองน้องเจ้าลู่ซือนะคะแต่ว่าก็คือตอนเหลือบก็ไม่ได้ยิ้มแต่พอไม่ได้เหลือบตอนที่มองไปที่หน้าเวทีน่ะก็คือยิ้ม <laughs> ส่วนน้องเจ้าลู่ซือของพวกเรานะคะเขาก็คือเป็นแบบก็นั่งนั่งก็จริงแต่มันแบบดูแล้วไม่ธรรมชาติปกติน้องเจ้าลู่ซือของพวกเราจะมีความยิ้มแย้มอ่ะแล้วก็จะจะค่อนข้างจะพูดคุยนะคะแม้กระทั่งกับรุ่นพี่อย่างเซียวจ้านอะไรแบบนี้เออไม่เจอกันนานเนาะคนเรามันก็ต้องมาเมาท์มอยก็พี่เซียวจ้านของพวกเราก็หันมาแล้วก็พูดคุยกับน้องเจ้าลู่ซือนะคะก็ดูแล้วก็เป็นธรรมชาติดีคือคนอื่นๆน่ะเขาเป็นธรรมชาติหมดยกเว้นคู่นี้นะคะแล้วทีนี้มันก็จะมีโมเมนต์หนึ่งที่น้องเจ้าลู่ซือนั้นนะคะมองขึ้นไปบนบนสแตนด้านบนนะคะซึ่งณจุดนั้นคือไอ้กล้องของคนที่ถ่ายมือถือเนี่ยก็อยู่ตรงนั้นด้วยเราก็เลยได้เห็นหน้าของน้องเจ้าลู่ซือหน้าน้องของน้องเจ้าลู่ซือเหมือนกับอยากจะร้องไห้เลยนะคะเหมือนขอความช่วยเหลือยังไงก็ไม่รู้ <laughs> ตอนที่นั่งอยู่นะคะคู่กับน้องลีโอนะคะซึ่งณจุดนี้ก็สร้างความไม่สบายใจนะคะให้กับให้กับอย่างอย่างหวานเองหวานก็ไม่สบายใจเพราะว่าก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าปฏิกิริยาเช่นนี้นะคะมันคือหมายความว่าอย่างไรก็คืออย่างน้อยเนี่ยดาราจากรักลำนำใจมันก็มีตั้งสอง part เนี่ย part หนึ่งกับ part สองนะคะซึ่งก็จริงๆแล้วเจอกันก็คุยกันได้อะก็คุยกันแบบทั่วๆไปก็ได้เนาะคือเหมือนกับคนที่เคยร่วมงานกันมาก่อนนะคะแต่ทีนี้ก็ อาจจะมีบางท่านก็อาจจะวิเคราะห์ว่าอุ้ยน้องๆเขาคงไม่มีอะไรกันหรอกพอดีว่าทางด้านของแฟนคลับนะคะของน้องลีโอแล้วก็แฟนคลับของน้องเจ้าลู่ซือบางส่วนเนี่ยก็คือไม่ชอบให้พวกเขาสองคนเนี่ยถูกจับให้มาเป็นคู่จิ้นกันอะไรแบบนี้นะคะนี่ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งซึ่งก็หวานคิดว่าณจุดนี้เหมือนกับพยายามจะหาเหตุผลบางอย่างเพื่อจะมาอธิบายนะคะแบบปฏิกิริยาปฏิสัมพันธ์ของทั้งคู่นะคะแล้วก็บางท่านเนี่ยก็บอกว่าอ๋อพวกเขาคบกันจริงๆไงพวกเขาก็แบบปกติคุยกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมาที่งานก็เลยแบบสงบเสงี่ยมไม่ได้พูดคุยกันอะไรแบบนี้นะคะอืม เพื่อนๆคิดว่าอย่างไรล่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะณจุดนี้ก็อืมเราไม่รู้หรอกคือหวานเองก็ไม่รู้ว่าน้องเขาจะคบกันหรือไม่คบกันไหมนะคะแต่โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยก็คือคิดว่าไม่ได้คบกันหรอกเพราะว่านะคะคืองานอ่ะมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะโปรเจกต์ซีรีส์ก็ยังมีอีกตั้งเยอะแล้วก็แต่ละคนก็อายุแค่นี้เองอ่ะคือมันยังไม่สามารถจะแบบจะแบบเออปักไปได้เลยว่าคนนี้แหละแฟนฉันคนนี้แหละแฟนฉันนะคะมันยากอยู่สำหรับในวงการบันเทิงจีนที่มีการแข่งขันกันสูงขนาดนี้นะคะจะมาพะวงหน้านะคะพะวงหลังอะไรแบบนี้มันคงไม่สะดวกค่ะก็ next นะคะ go ไปเรื่อยๆค่ะ go ahead ไปนะคะแต่จุดหนึ่งนะคะซึ่งหวานรู้สึกว่าเสียดายมากๆเลยก็คือมันไม่ได้มีงานแบบเนี้ยบ่อยๆที่ที่นั่งมันจะโคจรมาได้นั่งใกล้กันขนาดนี้นะคะอย่างไรก็ตามปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อกันอย่างน้อยเนี่ยหันมายิ้มให้กันนะคะก็คือความเป็นยังไงดีล่ะความเป็นเพื่อนนะคะการที่เคยร่วมงานกันมาก่อนนะจุดนี้มันแค่ยิ้มให้กันเท่านั้นแหละสองคนนี้ยิ้มให้กันนะคะหันมายิ้มให้กันเนี่ยก็จะทำให้แบบเขาเรียกว่าอะไรดีอ่ะก็จะมีแรงเชียร์ขึ้นมาคือใจฟูอ่ะคนที่เขาคนที่เขาอยากเห็นน้องๆเจริญเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยพวกเขาก็จะมีความรู้สึกเออน้องๆเขายัง keep relationship ที่ดีอย่างน้อยมิตรภาพนะคะก็ยังดีอยู่นะคะส่วนคนอื่นๆนะคะอย่างดีแลนหวังนะคะโอ้โหได้คุยได้ทุกคนเลยค่ะก็เป็นคนที่ที่มีมนุษยสัมพันธ์ดีมากๆเลยนะคะซึ่งณจุดนี้อาจจะสังเกตได้ว่าอ๋อก็เพราะว่าอย่างคุณดีแลนหวังกับคุณฐานเจี้ยนซื่อเขาทำแบบ Hello Saturday ใช่ไหมคะก็จะมีเหล่าบรรดาดารานะจากซีรีส์ต่างๆเนี่ยก็จะไปร่วมในเวทีของวาไรตี้นี้เยอะนะคะเพราะฉะนั้นก็จะสนิทสนมกับหลายๆคนนะคะส่วนนะคะก็จะมีดาราอีกหลายๆท่านนะคะน้องจางจิงอี้นะคะแล้วก็มีน้องโจเย่นะคะทุกคนดูธรรมชาติไปหมดเลยอะคือเอออย่างน้องโจเย่ยกตัวอย่างง่ายๆนะคะเดี๋ยวหวานค่อยแยกไปอีก episode หนึ่งเวลาที่เจอกับเหล่าบรรดานะคะนักแสดงร่วมกันนะคะเธอเข้าไปเลยนะคะแล้วก็มีการแบบว่าขนาดตักเกออย่างเงี้ยค่ะก็คือเห็นชัดๆเลยว่าน้องโจเย่นะคะมีการสะกิดที่ไหล่ของต้าเกอด้วยตอนที่เดินผ่านนะคะซึ่งน่ารักมากเลยอ่ะคือมันมันดูแล้วมันเป็นธรรมชาติไงก็คือคนเราเคยเคยร่วมงานกันน่ะก็คือเป็นเพื่อนกันอยู่ในวงการบันเทิงนะคะเพราะฉะนั้นเราจะได้เห็นว่าน้องโจเย่นะคะถ่ายรูปกับเหล่าบรรดา เหล่าบรรดาพระเอกของเธอทุกคนเลยนะคะ ที่เธอได้เจอในงานเวยปอนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเปิดเผย แล้วก็แบบมิตรภาพอะเราเห็นถึงมิตรภาพที่แท้จริงนะคะ ถึงแม้ว่าเราไม่รู้ว่าในใจเนี่ยจะเป็นอย่างไรแต่สิ่งที่คนดูแล้วก็คนได้ชมงานแล้วก็วิดีโอต่างๆได้เห็นนะคะ มันก็จะแบบว่าแบบได้ลืมไปนะจุดหนึ่งว่าโอเคนี่มันเป็นวงการบันเทิงที่มีการแข่งขันกันสูงมากๆนะคะ แต่ว่าเวลาที่พวกเขามารวมตัวกันเนี่ยพวกเขาก็มีมิตรภาพให้กันนะคะ ซึ่งณจุดนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่คนดูต้องการมากกว่าที่ที่จะเห็นว่าพวกเขาแข่งขันกันทางธุรกิจ แล้วก็มานั่งกันหน้าบึ้งตึงอะไรแบบนี้นะคะเอาละค่ะ ก็นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะ ก็หลักๆเลยก็มาคุยกันนะคะ เรื่องของน้องจ้าวลู่ซือแล้วก็เนี่ยนะน้องลีโออูนะคะ ซึ่งสองคนนี้มีปฏิสัมพันธ์กันแบบไม่เป็นธรรมชาตินะคะ แทบจะแบบคือสำหรับหวานเองเนี่ยหวานไม่เห็นเลยว่ามีวิดีโอไหนที่ทั้งคู่นั้นแบบหันมายิ้มให้กัน หรือว่ามีวิดีโอไหนที่แบบตั้งใจแบบคุยกันจริงๆ ไม่มีเลยอะนะคะสำหรับงานนี้ทั้งๆที่ก็นั่งใกล้กันมากๆนะคะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ และเดี๋ยวเรารอติดตามชมผลงานของหลายๆท่านต่อไปนะคะ รักษาสุขภาพกันทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ